หรือ ตื้อเท่านั้น ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก มีสายมารอนะคะ
ครับ
จากคุณอ้วนสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอ้วน
สวัสดีค่ะ อ้าวหรือว่าสายจะหลุดไปอ้าวสายหลุดไปอีกแล้ว
แง่สรุปแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวระหว่างเรารอสายนะครับทาง
ไม่เป็นไรโทรเข้ามาใหม่
02 441 1033 และ 02 441 1034 นะครับ
ค่ะมีข้อความ SMS เพิ่มเติมมานะคะจากน้องลูกว่าเขาบอกว่าในเมื่อเขาไม่มีใจให้เราแล้วตื้อไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
น้องลูกว่านะคะ
ก็แลดูจะเสียเปล่านะ
ค่ะส่วนข้อความนี้เขาบอกว่ามีคนตื้อบ้างก็ดีกว่าไม่มีคนมองเลยนะจากคุณยุพาพระราม 2
ฉันว่าชีวิตจะเสียเซลล์พอสมควร เฮ้ยแต่บางคนไม่มีก็ไม่ซีเรียสไงคือเขาเฉยๆ
ค่ะ
คืออยู่คนเดียวก็ได้
แต่เหมือนกับว่าถ้าหากว่ามีบางคนถูกตามตื้อก็เหมือนกับอย่างน้อยก็มีคนมาชอบมาจีบอย่างนี้หรือเปล่าก็ ในมุมมองของคุณยุพาก็อาจจะมองว่า
มันก็พิสูจน์ได้อะไรได้บางอย่าง
ก็ยังดี <laughs> ถึงเรื่องของเสน่ห์เฉพาะตัว
แต่อย่าไปเหอะอย่าไปคิดมากเชื่อผมคือบนโลกใบนี้คือยังไงคนเราจะเป็นคู่กันได้นะมันก็ต้องมีจุดหนึ่งที่มันโดนใจมันก้าวข้ามผ่านเรื่องของหน้าตาหรืออะไรไปได้แหละเชื่อเถอะ
ค่ะ
นะครับ
มีสายจากคุณอ้วนสุรินทร์นะคะพร้อมแล้ว
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับคุณอ้วน
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอ้วนครับคุณอ้วนฟังเสียงผมทางโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเค
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะว่ามาเลย
วันนี้เรื่องของประเด็นการตื้อค่ะก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าไงคะ
ซื้อ ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่
เชื่อว่า
คิดว่าไม่ใช่
เขาซื้อพี่ เขาซื้อพี่มาตั้ง18 ปีแล้ว
หรอ
18 ปี
ก็ยังซื้อไม่ได้
เขายังมีความมุ่งมั่นในการตื้อ
ไม่ ค่ะตอนนี้เขาก็ยังไม่แต่งงาน
เออ
อ๋อเขารอพี่อ้วนเนี่ยนะ
จริงเหรอ ไม่แล้วคุยกันตามปกติไหมแล้วคุยกันตามปกติไหม
สงสัย ก็คุยกันตามปกติ
หรอแล้วพี่ว่ามีครอบครัวยัง
ยังค่ะเขาก็ยังไม่
อ๋อ
อืม
แต่งงาน
หรอ
คือมันคงจะเป็นแบบพี่ไม่ได้ชอบเขาเนาะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยใจอ่อนสักแวบเลยเหรอ
พี่ไม่ชอบเขาแล้ว
หรอ
ไม่เคยเลย
เพราะอะไรครับถามมาสิเพราะคือสเปคไม่โดนใจหรือนิสัยไม่ใช่หรืออะไรอย่างงี้ป่ะหรือไง
อาจจะ ไม่ทราบเหมือนกัน คงไม่ใช่หรอกเพราะ พี่ไม่ได้รักเขาไม่ชอบเขา
อื
อ๋อ
ม
แล้วอีก
คือไม่ชอบนี่ไม่ใช่แบบไม่ชอบแบบไม่มองหน้ากันเนาะ
แต่ก็คือคุยกันแบบเพื่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังคุยกัน
อ๋อคุยกัน
ใช่ก็ยังคุยกันอยู่
เหรอครับแล้วกลวิธีของเขาล่ะครับยุทธวิธีในการตามตื้อของเขามีอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่า
ค่ะ
เขาก็มาคุยนะมาคุยมาซื้อนู่นซื้อนี่ให้
เออ
อ
อย่าง
เออื
ม
วันไทยเขาก็ซื้อต้นไม้มาให้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ปลูก
อ๋อนี่อันนี้เอาไว้นี้ต้นไม้แล้วนะวัยนี้
อืม
<laughs> วัยนี้ปลูกต้นไม้อ่า
ต้นไม้
ค่ะ
เขารู้ว่าพี่ชอบปลูกต้นไม้ไงเขาก็ซื้อมาให้อย่างนี้แหละ
ฮะ อ๋อ เออน่ารักดีเออ
แล้วพี่ก็ปลูกไว้เต็มบ้านเลย
อืม
เอ๊ะ
อ๋อมัน
เอ๊ะ มันต้องกว้างกระถางทิ้งบ้างแหละแหม
ก็ ก็คือเราปลูกไว้เพราะเรารักต้นไม้
ใช
ใช่ไหมคะพี่อ้วน
่
ไม่ใช่รักคนให้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในมุมมองเขาอาจจะมองว่ามันมีความหวังอะคืออย่างน้อยยังไม่ได้
นะ อ๋อ เออ
ใช่คงจะมีความหวัง
ตัดรอนสัมพันธ์สักทีเดียว
แต่
อืม
อายุมากแล้ว
ค่ะ
ได้เคยมีโอกาสบอกเขาไหมฮะ
บอกแล้วบอกไม่ต้องมาซื้อหรอกแต่งงานกับใครก็แต่งไป
ค่ะ อ๋อแล้วเขาว่าไงอ่ะ
อ๋อ
เขาก็เขาไม่แต่ง
อ๋อเขายังคงรอเราอยู่นะ
ยังรอ
เอาเริ่ม
50
เออ
ต้นขอ
ปีแล้วพี่อ้วนนะ50 ปีแล้วนะ
เหรอแต่ท่าทาง
แล้วฮะ โอ้โห
แล้วเขาก็
จะยังสวยหวานนะ
เออเดี๋ยวฟังเสียงก็จะเป็นคนห่วานๆอยู่
ไม สวยหรอก
ลองย้อนนิดนึงสิคะว่าเมื่อ18
พี่
ปีที่แล้วนี่มาเจอกันอะไรยังไงคะ
อืม
โอ้เขามาซื้อของบ้านพี่ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ อาจจะชอบเราคุยกันอะไรอย่างนี้แหละแต่พี่ก็
อืม
อืม
บอกเขาตั้งหลายปีแล้วนะว่าพี่ไม่ชอบไม่ต้องมารอไม่ต้องอะไรหรอก
ค่ะ
ครับ
เขาก็ จนป่านนี้เขาก็ยังไม่แต่งงานนะ
อื
อืม
ม
แต่พี่ย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่เข้าบ้านพี่หรอกเขานั่งอยู่บ้านตรงกันข้ามแล้วเขาก็คอยมอง
อ๋อ
อ๋อ
ตลกมากเลย
คอยจับตามองตลอดเขินไหมคะ
เออ
ใช่ไม่หรอกค่ะ
เขินไหมเนี่ย
เขินไหมเวลาเขามอง
เพราะพี่ขายของ ไม่
อืม
พี่มีความคิดว่าอาจจะว่าชาติที่แล้วพี่อาจจะอธิษฐานว่าขอนี้ชาตินี้ไม่ขอรักใครก็ได้มั้ง
อ๋อเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะ
อืมอืม เออ
เนาะเพราะว่า
เออ
อืม
ไม่เคยคิดไม่เคยว่าจะรักใครเลยอย่างนี้แหละ ก็ไม่ใช่ว่ามีผู้ชายคนนี้คนเดียวแล้วคนอื่นเขาก็มีเข้ามาจีบมาซื้อเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
แต่พี่ก็ไม่เห็นว่าพี่จะชอบใครรักใครเลย
อืม
อ๋อคือ
ก็เลยสงสัยอาจจะ คงจะชาติที่แล้วเราอธิษฐานไว้อย่างนี้มั่งก็เลยไม่ได้รักใคร
ค่ะ
อ๋อคืออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบอยากอยู่ตัวคนเดียวมีความแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อืมใช่
ไม่ต้องการใครมาแบบเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมนอกจากนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
ครับ
ค่ะแต่คืออย่างน้อยก็ยังดีตรงที่ว่ามีความเป็นมิตรมีความเป็นเพื่อน
เออแปลกจัง เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังใจกว้างเนาะ
พี่ก็ไม่ได้โกรธเกลียดเขาอะไร
เออ
อืมแล้วถามใจเพื่อนตรงๆว่าถ้าสักวันหนึ่งเขาเกิดมีแฟนใหม่ซะละหรือว่าควงคนอื่นมาละแล้วก็อาจจะไม่ได้มีทีท่าจะตื้อเราไม่ได้ซื้อของซื้ออะไรให้ใส่ใจเหมือนเดิมเนี่ย
เออ จะเครียดไหม
จะรู้สึกเสีย
เสียความมั่นใจเสียความมั่นใจ
เขาเรียกว่าอะไรเสียความมั่นใจไปไหม
คงจะไม่หรอกค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะพี่เปิดรับเขาตลอดว่า ถ้าเขาอยากจะมาก็มาแต่ จะให้รักคงไม่รัก
อืมเคยไปเหมือนกับว่าไปทานข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรด้วยกันบ้าง
อืม
ไปค่ะ
ไหมคะ อ๋อไปเหมือนกัน
เคย ไปเหมือนกันคือบางทีก็ให้โอกาสเขาในการที่ว่าเผื่อเราจะเปิดใจให้เขาเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ก็เห็นเฉยๆอะพี่ไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรเลย
อ๋อคือผมเข้าใจคือพี่เนี่ยคือพี่ว่ามันรู้สึกว่าแบบตั้งแหละว่าเอ้ยวัดแล้วว่าแบบตัวเองนี่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องการจะมีครอบครัวหรือคงจะไม่เหมาะมั้งถ้าเราจะมีแฟนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะแต่ก็คือ
อาจจะอย่างนั้น
ใช่ไหมครับ
จริงๆ
ก็ได้
เท่าที่ฟังเหมือนพยายามจะเปิดใจอยู่แต่ว่าใจเราอาจจะไม่ได้รับไปเองแต่ในขณะที่พอเรามีโอกาสไปดูหนังฟังเพลงไปทานข้าวกับเขาเนี่ยเขาก็ยังคงมีความหวังอยู่ไงสักวันหนึ่งเนี่ยสาวคนนี้ต้องใจอ่อนกับเราสักวันละนะ
อืม เออ อืม ครับ
ค่ะ
แต่พี่บอกเขาแล้วว่าไม่ต้องรอหรอก
เออ
อืม
ป่านนี้ก็50 ปีไปแล้วอ่ะ
ตอนอายุเท่าๆกันไหมฮะ
อ๋อ พอๆกันเหรอคะอายุ
พอๆกันค่ะ
อายุเท่าๆ
ค่ะ
แต่เขา
กัน
48
อื
อ๋อ 48เออเออเออ
ม ค่ะ อืมอืม
ก็ต้องก็เผื่อว่าเอานะไม่เป็นไรคือ
ก็ไม่แน่ไม่แน่นะคะคือ
เออ
ไม่แน่
ไม่แน่จริงๆนะเพราะว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยอาจจะพออายุเยอะขึ้นอาจจะรู้สึกว่าเออเป็นที่พึ่งพิงพักพิงใจให้แก่กันและกันได้ในช่วงบั้นปลาย
เป็นเพื่อนค่ะ
อืม
ชีวิตอาจจะอย่างน้อยอยู่สองคนมันก็ดีกว่าอยู่คนเดียว
เออมีคนคอยดูแลคอยใส่ใจ
อืม ไว้ถึงวันนั้นเดี๋ยวพี่จะบอกน้องหน่องกับน้องเล็กนะ
ได้ ได้จะรอฟัง
จ้า
จะรอเผื่อจะเป็นข่าวดีนะคะ
ข่าวดี เออเราฟังเราก็รู้สึกดีคือว่าบางคนเนี่ยคือถ้าคนมาตื้อแล้วแบบว่าด่ากันเนี่ยแบบไล่ไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวเปล่าๆคือเราฟัง
ค่ะ อืม
อืม
เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะดีกับการคบหาเพื่อนสักคนบนโลกใบนี้
ใช่
ค่ะแล้วก็เท่าที่ฟังเหมือนพี่อ้วนเองก็ไม่ได้เหมือนกับให้ความหวังเขามากจนเกินไปคือยังบอกเขาว่าเออถ้ามีคนอื่นก็ไปชอบคนอื่นได้นะอะไรทำนองนี้
เออ
อ่าใช่
แล้วเราก็พยายามที่จะไม่ปิดตัวเอง
ค่ะ
เออวันนี้ก็ดี
ค่ะไม่ผิด
อ่า ว่าได้ฟังเรื่องนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะ
รู้สึกดีรู้สึกดีด้วยนะครับ
นะคะยังไงพี่อ้วนก็มีความคืบหน้ายังไงก็รายงานเป็นระยะระยะนะคะ
อ่
<laughs> แฟนๆลูก
แจก
าค่ะค่ะ
ทุ่งเน็ตเวิร์กต้องอยากรู้นะ
การ์ดเมื่อไหร่บอกนะรุ่นนี้น่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณม
ค่ะ
โอ
ขอบคุณ
าก
เค
มากค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อืม คือบางคนนี่เขาก็ได้พยายามลองแล้วจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ก็ต้องให้เคารพการตัดสินใจอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะหลัง 3 ทุ่มเราก็ยังเปิดสายหน้าไมค์อยู่
ครับ ยังทันอยู่นะ
นะคะในประเด็นวันนี้ของเรานี่ร้อนแรงมากเหลือเกินที่ SMS
ครับ
นะคะว่าจริงหรือตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนี่ส่วนใหญ่ L2 กันมาเพียบเลยจริงๆ
เออ
ก็คือไม่เชื่อไงว่าตื้อจะครองโลกได้
ไม่เชื่อ ครับ
มีคน L3 มาด้วย
อ่าไม่มีอีกนะ
มายังไงนะเนี่ย <laughs> พี่หอศรีสะเกษนะคะ
ครับ
จากน้องหนุ่ยลำพูนก็ L2 มาบอกว่าไม่เสมอไปเพราะว่าไม่รักก็คือไม่รัก
เออ
แล้วก็มีข้อความจากคุณปุถุชนก็ L2 มาเหมือนกันใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่โสดสุขสงบส่วนตัวก็ดีอยู่แล้วยังไม่พร้อม
อ่าครับ
เหตุผลสำคัญคุณทัศน์13901ก็ L2 เข้ามา ลูกปัดก็ L2 เหมือนกันนะคะ
โอ้ L2 เยอะนะเนี่ย
L2 เยอะจริงๆเลยถ้ามีใครเชื่อนะว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะพิมพ์ L1 เข้ามานะ
ครับ
แล้วมาวัดกระแสกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอปิดท้ายด้วยเพลงสนุกสนุกกันอีกสักเพลง
ครับ
ท้ารัก
ตรงมาก
ตรงมากๆ
จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง